แม่อาการไม่ดีเหรอ
เมื่อคืนแม่ไข้ขึ้นหนักจนเพ้ออะ พี่นาข้างบ้านโทรมาบอก ก็เลยให้กินยาพาราแก้ไข้ไปก่อน ถ้ามีเงินมากกว่านี้ คงพาแม่ไปนอนโรงพยาบาลได้
งั้น เราออกให้ก่อนก็ได้
ไม่เอาหรอก แกก็ช่วยเรามาเยอะแล้วอะ เอาไว้เงินเดือนออกค่อยพาแม่ไปหาหมอก็ได้
ฉันจะเดินทางไปต่างประเทศ1 อาทิตย์ ฉันจะมอบหมายให้ มาวิน เป็นผู้ดูแลแทนชั่วคราว
ต้องถึงขั้นมอบหมายให้คนอื่นเลยเหรอ คนอื่นก็คงทำได้มั้ง
ฉันเลือกแล้วค่ะ
งั้นคุณก็เชิญคุณกับลูกน้องที่คุณไว้ใจไปแล้ว ผมไม่ยุ่ง
ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ฉันหวังว่าจะได้เห็นพัฒนาการที่ดีตอนที่ฉันกลับมา ถ้าไม่มีอะไรแล้ว แยกย้ายกันไปทำงานค่ะ
งั้นผมขอตัวไปเคลียร์งานก่อนนะครับ
อืม โยธิน เธออยู่คุยกับฉันก่อน
ครับคุณหน่อย
ฉันขอช่วยค่ารักษาของแม่เธอนะ
ขอบคุณมากครับ แต่ให้ผมทำงานแรกก็ได้ ผมไม่อยากเราไปฟรีๆ
แค่เธอตั้งใจทำงานแค่นี้ฉันก็พอใจละ
จะเลย แทนที่คุณจะตำหนิเรื่องที่มันมาสาย คุณกลับให้เงินมัน ผมขอถามหน่อย ลูกน้องคุณมาทำงานแค่วันเดียว คุณต้องให้ขนาดนี้เลยเหรอ มันอาจจะหลอกคุณก็ได้นะ
ฉันเป็นฝ่ายให้เอง ฉันอยู่ในจุดที่ช่วยได้ ฉันก็จะช่วย
ดูเถอะ เจ้าของบริษัทใจดีแบบเนี้ย พวกมันจะรวมหัวกันโกงคุณได้
คุณก็รู้ว่าฉันเกลียดคนขี้โกงมากที่สุด ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันคงไม่เอาไว้แน่
โถที่รัก อย่าทำหน้าดูใส่สิครับ นะ
คุณกลัวฉันด้วยเหรอ
กลัวสิกลัวคุณไม่รักผมมากกว่า คุณไม่ไปตั้งหลายวันนะ ผมคิดถึงแย่
เฮ้ยโย เป็นอะไรอ่ะ ใครทำอะไรหรือเปล่า
นี่ คุณหน่วยให้เงินไปรักษาแม่
คุณหนุ่ยแกก็ใจดีแบบเนี้ยแหละ เห็นใครลำบากแกก็ไม่เคยเมินหรอก เป็นเจ้านายที่แบบ ใจดีมากอะ ทีเนี้ย สิ่งที่เราจะตอบแทนแกได้คืออะไรรู้ป่ะ ก็คือตั้งใจทำงาน ไปทำงานไปเลย
ทัน
เออ มีอะไรหรือเปล่า
มี แต่ไม่พูดละ
เอ้า งั้น เสาร์อาทิตย์นี้ เรากลับบ้านไปหาแม่โยกันนะ
อืม
โอเค
ฝากเก็บด้วยละกัน
โอ้ย มาช่วยกันหน่อยเหรอเอาเลย อืมอร่อยว่ะ
ขึ้นแปลงคุณหมดแล้ว
ลองกินดู
อืม
อร่อยไหม
อืม ทำไมจานของตัวเองอร่อยจังอ่ะ
แรกก็ได้เขายกให้เอาไหม
ไม่รู้
เอ้ยหวานเกรงใจชานมกูหน่อยเว้ย อืม
แกก็เวอร์ไป
อ่ะจืดหมดอ่ะดูอ่ะจืดหมดอ่ะเนี่ย จริง
เออเจอกันน้ำเปล่า
ๆก็บอกเลยอ่ะจืดเราแต่งแล้วล่ะไม่ใช่แล้ว
มัวแต่พ่อรักกันอยู่นั่นแหละ เอาเวลาไปทำงานทำการดีกว่าไหม
เหลือเวลาอีก15 นาที ผมว่าพี่ชัยควรรีบกินข้าวเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกผมหรอก พวกผมรู้วิธีบริหารเวลาครับพี่ กินกินสนใจ
ยังจืดอยู่ไหม
เจอ เจอ
กาแฟครับพี่ อีกแก้ว ผมเอาไปให้คุณหน่วยเจ้าหนึ่งมานะครับ
แกเอาไปกินเลย
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้คุณหนุ่ยเขากำลังเห่อพนักงานใหม่
เด็กใหม่ที่ชื่อโยธิน ไอ้ธันวาฝากเข้ามาทำงานครับ นับวัน มันยิ่งมีอภิสิทธิ์ จะเอาใครมาทำงานกินเงินเดือนก็ได้ครับ ต่อไปคงขนมาทั้งอำเภอ แล้วอีกอย่างนะครับ ผมคิดว่าสองคนนั้นเขาแอบมีใจให้กันด้วยนะครับ
รู้ได้ไง
ฉันได้งานแล้ว เฮ้ย
นี่เท่ากับว่า แผนกของผู้จัดการมาวินมีคู่รักไปสองคู่แล้วนะครับ
คงคิดว่าที่นี่เป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์สินะ ผมอยู่บริษัทนี้ก็จริงนะ แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอก แม้กระทั่งเรื่องเมียของตัวเอง
ผมเอง ก็ไม่ค่อยได้เข้าพวกกับพวกนี้เท่าไหร่หรอกครับ อีกอย่างผมก็โฟกัสที่งาน ถ้าคุณอักมีอะไรให้ช่วย เรียกผมได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกาแฟอีกครั้งนะครับ
มาวิน
ครับ
ช่วงที่ฉันไม่อยู่ ฉันอยากให้เธอไปพบลูกค้าที่นครปฐมแทนฉันหน่อย
ได้ครับคุณหนุ่ย
ถ้ายังไงลองชวนโยธินไปด้วยสิ เขาจะได้ไปทำธุระเรื่องรักษาแม่เขาก็ดีนะ
ขอบคุณแทนโยธินด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วงที่คุณหนุ่ยไปต่างประเทศเนี้ย ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะช่วยดูแลเรื่องความเรียบร้อย แล้วก็ ดูแลเรื่องการจัดส่งสินค้าให้ครับ
ช่วงนี้ถ้าคุณอาจเขาเลือกใช้อะไร ก็ช่วยจัดการให้เขาหน่อยนะ
ได้ครับคุณหนุ่ย ผมจะจัดการทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อคุณหนุ่ย แล้วก็เพื่อบริษัทของไบโอครับ
ใช่ครับแม่ เจ้านายโยให้เงินพาแม่ไปหาหมอ แถมยังใจดีให้ผู้จัดการไปส่งที่บ้านอีก โชคดีจังเลยนะ ที่ธันวาพามาทำงานที่นี่อ่ะ แม่รีบนอนนะครับ พรุ่งนี้โยจะรีบไปหาแต่เช้า ฝันดีครับ
อะไรอีก ยิ้มน่ากลัวนะเนี่ย
แม่ฝากขอบคุณ
ขอบคุณงี้เลยเหรอ
แกมาเติมเต็มความสุข ให้ฉันกับแม่ได้มากเลย ขอบคุณนะ
ไม่ต้องขอบคุณบ่อยๆหรอก สิ่งที่ฉันทำอ่ะ มันก็ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนี่
ยิ่งใหญ่สิ แกทำให้ฉัน กล้าออกมาจากมุมเล็กๆ ตอนนี้ ฉันกับแม่มีความสุข ขอให้ฉันได้ขอบคุณแกทุกวันเถอะนะ
พรุ่งนี้อ่ะ ฉันไม่ได้ไปด้วย คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เป็นสิ อาจจะเหงาหน่อย แต่ฉันเข้าใจ
แกรีบนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่มาวินกันมารับแต่เช้า แต่ก็ไม่ตื่นพอดี โย
ฮะ นี่อะไร
สวัสดีนะ
อืม
เอ๊ะทำไมวันนี้พี่ธันวาดูเหงาๆนะหรือว่า มีใครไม่อยู่
พี่โยธินลากลับบ้านใช่ปะ
พี่ทันเหงาแน่เลยอะ
ก็ห่างกันบ้าง
ปล่อยให้ความคิดถึงมันทำงานบ้างก็ได้
โอ้ยจะทำงานไปพวกเองไป
ปั๊บปั๊บปั๊บมีคนถึง
โอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาส่ง
อืม บ้านอยู่อ่ะเนี่ย
ครับ
อากาศดีครับ
แม่
โย เป็นไงบ้างลูกคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
เอามากับใครอะลูก
เอา พี่มาบินผู้จัดการครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
จ้าสวัสดีลูก ฮะก็เนี่ยเลยเปื่อยแหละดูต้นมงต้นไม้ไป
ฮะ ซื้อเงาะมาฝากครับผม
ใจมากนะลูกนะ
ครับ ครับ
เป็นไงลูกสบายดีเนาะ
สบายดี
โอ้ย
เออ
เจ๊หล่อขึ้นเยอะเลยลูก
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา
ได้
โยไปก่อนนะ
ครับพี่
เดี๋ยวมารับ
ไง
มีเงินไปหาหมอแล้ว
โอ้ย
คนหน่วยเนี่ยเขาใจดีจริงๆเลย
นะได้พายเรือกันนานแล้วเนาะ เขาเมื่อไหร่จะมาหาแม่อีกเนี่ย
ก็เดี๋ยวว่างๆนั่นแหละครับแม่เพราะว่าเพิ่งทำงานใหม่ก็ลาได้ไม่เยอะ
ก็จริง นะขยันขยันนะลูก ต้องขยันนะเจ้านายจะได้รัก อืมอืม
ใครวะ คุณอา สวัสดีครับคุณอา
มาวิน ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ วันนี้มาหาผมที่บ้านด่วน
แม่แข็งแรงขึ้นแล้วเห็นไหมลูก
เก่งมากเลยกินข้าวกินยาเยอะ
อ้าวเพื่อนกลับมาแล้ว
ๆอ้าว
ว่าไงจ๊ะ
อยู่ คุณอักโทรมาตามพี่ให้รีบกลับ เดี๋ยวเราสองคนต้องกลับก่อนนะครับ เพราะว่ามีธุระต่อ
อืมจ้ะ
ครับผม
งั้นก็ฝากไปขอบคุณเจ้านายด้วยนะลูกเขาเปรียบเสมือนแสงสว่างให้บ้านเราก็ไม่ต่างกับหลอดไฟของเขาเลยจริง
ครับแม่
ๆนะ
ครับ
โชคดีนะจ๊ะลูก
ครับ
งั้นเดี๋ยววันไหนวันว่างโยจะรีบกลับมาหาแม่นะครับ
จ้ะลูก <laughs> อืม โชคดีนะ
ครับ
ขอให้หายไวๆนะครับป้า
ขอบใจจ้า
สวัสดีครับ
โชคดีจ้ะโชคดีลูกเดินทางปลอดภัยนะ
ครับโยไปเอาของไหม
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ
อืม
เออแล้วแม่เป็นไงบ้างอ่ะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม แล้ว เหนื่อยเปล่าวันเนี้ย หิวไหม วันนี้อยากกินอะไร
อย่าบอกนะว่า เรากินด้วยอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่า ไปกินมาแล้วอ่ะ
ฉันก็หิวเหมือนกัน กินกับใครอ่ะ ก็ไม่อร่อยเท่ากินกับแกหรอก หมูกระทะปะล่ะ
หมูท้ายก็ได้
ไปไปไปแต่งตัวแล้ว
ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วล่ะ ตั้งแต่เป็นผู้จัดการ ก็ทำไม่ได้แล้วงั้นเหรอ
ผมทำได้ทุกอย่างครับ ถ้าเป็นเรื่องของงาน
แล้วล้างรถมันไม่ใช่งานตรงไหนอะ
ครับ
หุ่นดีนี่ เล่นฟิตเนสได้เหรอ
ก็ นิดหน่อยครับ
ข้างบนบ้านผมอ่ะมีเครื่องออกกำลังกายเยอะนะ อยากขึ้นไปดูไหมล่ะ
ไม่ครับ เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เดี๋ยวคุณหนุ่ยจะมาว่าผมอีก
ขอบคุณครับ
ขอบใจนะที่มาล้างรถให้อ่ะ
ผมขอตัวกลับบริษัทก่อนนะครับ พอดียังมีงานที่ต้องเคลียร์
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบกลับไปไหน อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน
ถ้าผมทำให้คุณไม่พอใจ ผมขอโทษ แต่ผมต้องไปแล้วครับ
คนกระจอกอย่างแก ไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธฉันเว้ย คนกระจอกอย่างแก คนกระจอกอย่างแก ไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธฉันเว้ยมีสิทธิ์มาปฏิเสธฉันเว้ย
ถ้าผมทำให้คุณไม่พอใจ
คนกระจอกอย่างแก
ผมขอโทษ
ไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธฉันเว้ย
ไม่ใช่ทุกแสง จะพาเราไปสู่ความปลอดภัย ไฟบางดวง ซ่อนเปลวเพลิงไว้ ในคราบของความหวังดี
พวกมึงไม่ต้องโทษขนส่ง มันต้องเช็คตั้งแต่ออกจากโกดังสิวะ มัวแต่คลั่งรักกันในโรงงานไง งานมันเลยไม่เดิน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แต่ปล่อยให้ลูกน้องทำงานพลาดจนบริษัทเสียหาย แกก็ทำให้มันผิดพลาดสิ